มาทุกคน <laughs> มาล่องเรือกันค่ะ มาล่องเรือ แต่เราก็อยู่ท้ายเรือนะตอนนี้ โอ้เป็นแตงโม <laughs> แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมเราไม่ได้เป็นแตงโมเราเป็นส้มโอนะ เราอยู่ท้ายเรือนะทุกคน มาล่องเรือกันเลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทัยธานีนะคะ แม่น้ำนี้ชื่อแม่น้ำอะไรนะเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ลืมไปละ คนขับเขาบอก มันก็สามารถล่องไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะเพื่อนๆพี่ๆเขาอยู่โน้นเขาไปลอยอังคาร ไปลอยอังคารกันนะเอากระดูกของ พ่อแม่บรรพบุรุษไปลอยอังคารกัน ของเราก็จะทำเหมือนกันแต่ว่าต้องกลับกรุงเทพก่อนแล้วตอนนี้อยู่ที่อุทัยนะคะ คืนนี้นอนที่ สว่างอารมณ์อีกคืนหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็จะกลับวันนี้แต่น้องๆ หลานๆเขา ไม่อยากให้กลับ <laughs> ยังอยากให้เป็นภาระต่อ พากุสุมาพาล่องเรือนะคะ ล่องเรือที่จะไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่จำชื่อแม่น้ำนี้ไม่ได้นะคะ เมื่อกี้มาจากวัดท่าซุงนะคะ วัดท่าซุงอุทัยธานี ก่อนจะมาถึงวัดท่าซุงก็ไปกราบ ไหว้หลวงพ่อเคลือบก่อนนะคะ ทางผ่านระหว่างสว่างอารมณ์มหาอุทัยธานีก็จะมีวัดหลวงพ่อเคลือบ เขาบอกว่าขออะไรก็ได้นะคะ มาบนอะไรได้หมดนะคะ โอเคเดี๋ยวพาเที่ยวก่อนนะพาเที่ยวพาเที่ยว